บอกแล้วว่าตัวมันใหญ่จริงๆเนี่ย <laughs> มันคือชีวิต
ตุ้งลุงเสร็จยังเนี่ย
ต้องลงสวัสดีค่ะ
โอ้โห
ยังไม่เสร็จเลยค่ะยังแบบจัดของไม่เสร็จเลยทุกคนคะ
ฮัลโหลนัดกี่โมงคะ
ฮัลโหลนัด 9:30 แล้วตอนนี้เป็นเวลา 9:30 เรายังไม่ออกจากห้องนอนเลยค่ะ
วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหนใบ้หน่อย
พาทุกคนไปกินอาหารทะเลค่ะทุกคนคะเป็นร้านประจำที่ที่บ้านชอบไปกิน เก็บของแป๊บหนึ่งแล้วเจอกัน
ไปยังคะ
ไปค่ะไปกันเลย ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงตรง แต่ว่า <laughs> ไม่ใช่เป็นที่สายนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูคนที่สายกันค่ะ
มาแล้ว
นี่ค่ะคือผู้โชคดีคนสุดท้ายของเราในวันนี้ <laughs> มาช้าเพราะอะไรคะรู้ไหมคะ
รถติดตรงพระรามเก้าเองค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าคุณใส่เสื้อสีกาลกินี <laughs> สวัสดีค่ะ bim กินแหลกกลับมาแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะจะพาไปกินร้านอาหารทะเลประจำของบ้านบิ๊มเอง จะบอกว่าเป็นร้านที่ proudly present มากๆว่าอร่อยมาก แบบสดมากๆ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วย ร้านนี้เนี่ยคนเจอคือป้าบิ๊มเองเขาแบบไปลงพื้นที่เมื่อ10 กว่าปีก่อน ลงพื้นที่ก็คือไปลงแบบทำเรื่องเนาะว่าแบบมีร้านอาหารอร่อยที่ไหนบ้างอยู่ในจังหวัดนี้อะไรเงี้ย แล้วก็ได้ร้านนี้มาในมือหลังจากนั้นนะคะ ที่บ้านทั้งตระกูลเนี่ยก็จะกินร้านนี้เป็นประจำเพราะว่าที่บ้านจะชอบมีคนที่แบบไม่กินเนื้อหมูไม่กินเนื้อวัว ส่วนใหญ่เวลาจัดปาร์ตี้ประจำปลายปีเนี่ยเราก็จะเลี้ยงอาหารทะเลเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งคือร้านนี้แหละค่ะที่แบบพวกเราอุดหนุนกันมาเป็นระยะเวลานานกว่า 10 ปีค่ะ จะบอกเลยว่าอร่อยมากๆ มีเมนูที่แบบอยากจะบอกกล่าวให้ทุกคนได้ไปกินตามค่ะ แล้วมารอดูกันว่าเราจะไปร้านไหนกัน แต่ตอนนี้นะคะเมื่อไหร่ถนนจะขุดเสร็จค่ะ นี่คือซอยที่บ้านก่อสร้างค่ะนอนร้านไว้ตอน 11 โมงอะจะทันไหมจะทันหรือเปล่า ทุกคนค่ะ เรามีภาษาญี่ปุ่นมานำเสนอ ซึ่งก็คือกิริกิริค่ะ แปลว่าอะไรคะพ็อกเก็ต
เกือบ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 
<laughs> นี่เราไปกันแบบกิริกิริมากๆเลยค่ะ คือไปกันแบบ สุดขอบแล้วจริงๆอะเกือบสายแล้วแหละอีกนิดนึงก็สายแล้วกิริกิริค่ะทุกคนคะ
ไม่มีที่ไหน
ไม่รู้จะทันหรือเปล่า ต้องใช้เท้าในการเร่งเครื่องให้ไปให้ถึงร้านที่ทันเวลาค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้เราอยู่สมุทรสาครแล้วค่ะ
คุ้มค่าใช่ไหมกับการที่เรามาถึงสมุทรสาคร
นี่ใครคะ นี่ใครคะ ไม่ใช่แค่บิมคนเดียวที่รับประกันนะคะ มีหัวของพี่หวนที่แววรับประกันด้วยนะคะ ทุกคนคะ และหัวของทั้งตระกูลเลยนะคะ วันนี้ที่เราจะพามากินนะคะ ก็คือร้านครัวคุณตุ่มค่ะ อยู่ที่สมุทรสาคร หลายคนอาจจะรู้จัก แต่หลายคนก็อาจจะไม่รู้จัก ซึ่งพ็อกเก็ตก็ยังไม่เคยกินค่ะ มาค่ะ เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินพร้อมๆกับพ็อกเก็ตกัน มาดูซิว่าร้านอาหารประจำบ้านของพี่บิมเนี่ยจะขนาดไหนกันเชียว เที่ยงยังไม่เที่ยง 51:54 เซฟแบบกิริกิริ <laughs> ตอนนี้สั่งไปหมดทุกอย่างแล้วนั่นก็คือ 1 ปลาเต่าเต้ยที่ต้องจองมา ตัวนี้เนี่ยเพราะตัวมันใหญ่มากปกตินะเราก็จะสั่งนึ่งครึ่งหัวแล้วก็ทอดน้ำปลาครึ่งตัวค่ะครึ่งตัวล่าง แล้วก็ตัวที่2กุ้ง ทอดเกลืออร่อยมากชอบมากๆเดี๋ยวฉันจะเล่าความอร่อยทีหลังเมื่อมันมาแล้วต่อเมนูที่3คือปูผัดพริกไทยดำใช้ปูทะเลเนื้อผัดพริกไทยดำค่ะ อันนี้ต้องจองเหมือนกันเพราะปูจะชอบหมดแล้วก็หอยหลอดผัดชาจำได้ว่าหอยหลอดจะเด้ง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 ที่ชอบกินก็เลยจะอยากให้ฟอกเก้ได้กินด้วยฉันมั่นใจว่าเห็นปลาทุกคนต้องตกใจเพราะปลาแบบ ปลา เต่าเต้อใหญ่มาก กินเลยนะคะอิตาดาคิมัส เริ่มจากหอยหลอดกันนี้ หอยเด้งมากเลยค่ะรสชาติผัดฉ่าที่เนี่ยจะแบบออก เค็มอมหวานนิดๆแล้วก็ใส่ใบโหระพาเยอะๆแล้วก็จะมีพวกกระชายใส่เพื่อให้มันหอมเครื่องด้วย รู้สึกแต่ประเด็นหลักคือหอยมันเด้งแหละชอบเพราะที่ว่าหอยมันสดแล้วมันก็เด้ง รสชาติแซ่บสุยค่ะ อร่อยมาก เนื้อแบบดึบๆๆๆต่อกันที่กุ้งทอดเกลือค่ะที่ดื้อกว่ากุ้งก็คือน้ำมันและเกลือของกุ้งเอาไปคลุกเคล้าคือแบบ ใจแม่ชอบมากมาก มาไปกินกัน ระหว่างที่แกะไป ไขมันที่แทรกอยู่ในเปลือกระหว่างเปลือกกับเนื้อกุ้งก็จะไหลออกมา ซีดปากรอเลยค่ะหลังจากแกะเสร็จแล้วเราทำการราดน้ำมันลงไปค่ะ กินแล้วนะคะ รู้สึกกระโหลกแม่ กุ้งเด้งๆกุ้งหวานๆนะคะแล้วน้ำมันที่ราดเข้าไปอ่ะมันแบบมันหอมกลิ่นกุ้งแล้วมันก็ติดเค็มนิดๆของเกลือ ที่สุด ที่สุดในใจแม่นี่เองอร่อยมากบุมบิมรับประกันความอร่อยจริงๆค่ะใครมาต้องสั่งเมนูนี้ค่ะกุ้งทอดเกลือค่ะ The must จริงๆก็ The must ทั้ง5เมนูแหละ ไปกันต่อที่ ปูตัวยักษ์ของเรา ต้องหนักมาก เล็งมานานตั้งแต่เขาวางแล้วขอกินนะคะพี่เขาแก้ เขาก็ทอมาให้ด้วยนะทำให้แกะง่าย เนี่ยแต่ว่าเนื้อมันจะติดกระดูก เนื้อคือเป็นริมและหวานแบบหวานมากๆๆๆๆกว่าเนื้อปูมาก เจ้านี้นะจริงๆแล้วจุดเด่นคือความสดเลยเขาจะแบบใช้ของสดสมัยก่อนที่กินเขาจะบอกเลยว่าเอ้ยวันนี้มีอะไรแบบเพิ่งจับได้เมื่อเช้าอย่างเงี้ยเราก็แบบอู้ ปูที่นี่นะคะสามารถสั่ง2เมนูคือผัดพริกสดกับผัดพริกไทยดำ แล้วเราก็จะบอกว่า ปูทะเลที่นี่ต้องจองโทรมาจองเลยว่าจะเอาแบบกี่จานกี่ตัวแล้วก็ร้านเนี้ยเสาร์อาทิตย์คืนคนแน่นมากๆไม่จองก็คือแบบคุณอาจจะไม่ได้กินคุณจะต้องยืนรอสักพักใหญ่ๆ ชอบทำไว้เป็นกองๆดูสิ ความน่ากินนี้น่ากินมากอย่างกับเนื้อปูอัดกินแล้วนะคะ เนื้อปูคือแบบพอเป็นเส้นๆใช่ไหมเวลาเคี้ยวมันก็ดังกึ๊บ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 แบบหวานแล้วก็สดดีมากตัดกับรสพริกไทยดำที่อมเค็มนิดๆอมเผ็ดนิดๆอร่อยมากแม่ อร่อยค่ะ10 เต็ม 10ให้อีก10ก็ยังได้ ปูตัวใหญ่มากๆค่ะดูดิเท่าหน้า ส่วนตัวชอบกินปูเนื้อมากกว่าปูไข่เพราะรู้สึกว่าปูเนื้อเนี่ย มันเยอะกว่าปูไข่มันเอามัน ไปเลี้ยงลูกไปเลี้ยงไข่กันหมดมันก็เลยไม่ค่อยจะมันนะชอบปูเนื้อเนี่ยดิก้อนมันไปก้อนๆเลยชอบมากแต่ทุกคนสามารถสั่งได้นะคะจะเอาปูไข่หรือปูเนื้อมาผัดพริกผัดกระเทียมได้หมดเลยขึ้นอยู่ความชอบของคน แต่เราชอบกินปูเนื้อและชอบกินก้อนมันในปูเนื้อค่ะไม่อยากมูฟอนอีกแล้ว <laughs> อยากจะกินต่อ แต่ว่าปลาก็มาแล้วเราต้องกินปลาก่อนที่มันจะหายร้อนค่ะทุกคนต่อกันที่ปลาเต่าเต้ยทอดน้ำปลาค่ะตัวที่ตัวใหญ่เท่าบิ๊ม ปลามาแล้วค่ะเป็นไงชอบไหม บอกแล้วว่าตัวมันใหญ่จริงๆดูตัวมันดินี่คือแค่หางอะตัวเท่าหน้า เนี่ย ใหญ่มากหัวก็คือจานแบบ10 คนโอบ ซึ่งปลาทอดร้านนี้เขาจะเสิร์ฟมากับคู่กับคล้ายๆเครื่องยำอะสามารถราดไปเลยก็ได้หรือว่ากินธรรมดาก็ได้ซึ่งบีม ขอกินแบบกินธรรมดาก่อนรอบที่1ค่ะ ตรงท้องต้องเป็นของฉันเพราะว่าเป็นส่วนที่เป็นพุงค่ะ ได้ยินเสียงแห่งความกรอบนั่นไหม คือข้างนอกเขาทอดจนแบบกรอบแต่ข้างในเนื้อคือนิ่มๆอยู่อะค่ะทุกคนคะเนื้อปลาเต่าเต้ยจะคล้ายเนื้อปลาจาระเม็ดแต่เป็นปลาจาระเม็ดที่ตัวใหญ่มากๆนั่นแหละค่ะเนื้อก็จะแบบซุยๆขาวๆนิ่มๆแต่ว่าคนที่มันจะมีบางคนที่กินปลายากเหมือนเพื่อนเรากินปลายากบอกชอบเหม็นคาวแต่จะกินปลาจาระเม็ดปลาเต่าเต้ยได้เพราะกลิ่นมันจะน้อยอะแล้วก็เนื้อปลาก็จะแบบก้างน้อยด้วยแกะง่ายอร่อยชอบมาก แต่ที่ชอบกว่าส่วนเนื้อก็คือส่วน ครีบทอดค่ะทุกคนค่ะ ฉันชอบกระดูกมานี่ ส่วนนี้นะคะของจาระเม็ดกับของเตาเต้ยจะเป็นส่วนที่ทอดแล้วกรอบและอร่อยค่ะ เนี่ยแล้วมันจะมีกลิ่นหอมๆของกระดูกที่เอาไปทอดอะนึกออกปะไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันจะกลิ่นหอมเหมือนแบบเหมือนก้างปลาอบอะที่เขากินกันอะ ชอบมากเลยอร่อย แล้วก็ชอบแท้ส่วนตรงนี้ด้วยส่วนที่มันติดกับกระดูก มาลองกินกับน้ำจิ้มกัน กินแล้วนะคะ รสชาติน้ำยำก็จะออกแนวเปรี้ยวๆหวานๆก็กินแล้วสดชื่นแหละตัดเลี่ยนเวลาสมมติใครกินปลาทอดเยอะๆแล้วรู้สึกว่าเลี่ยนก็กินกับน้ำยำได้ค่ะ ก็อร่อยไปอีกแบบรู้สึกว่ามะม่วงเขาก็กรอบดีสดชื่น แต่เราจะไม่อยู่แค่นี้ค่ะเราจะไปต่อกันที่ ปลานึ่ง อันนี้คือแบบ the must ว่าชอบแล้วเจอนึ่งคือแบบพ่ายแพ้ไปเลยนึ่งคืออร่อยมากๆๆๆๆส่วนหางปลาเต่าเต้ยคือทอดส่วนหัวจำไว้นะคะนึ่งเท่านั้นค่ะซึ่งที่ก็จะมีนึ่งหลายแบบแหละแต่บีมาชอบนึ่งบ๊วยที่สุดมาดูเนี่ย เวลาเขานึ่งอ่ะเขาจะเป็นแบบ สามเหลี่ยมอ่ะน่ากินมาก ส่วนซูชิเรายังชอบโอโทโร่เลยพอเป็นนึ่งเราก็ต้องกินพุงสิคะนี่คือส่วนที่เป็นพุง เนี่ยพอนึ่งแล้วเนื้อมันเด้งมากๆแล้วหนังก็ดูแบบ ขลับเงามาก กินแล้วนะฮะ เนื้อส่วนท้องใช่ป่ะพอมันติดมันอ่ะเวลามันเอาไปนึ่งอ่ะมันก็เหมือนกับ รู้สึกถึงความมันที่น้อยลงแต่เวลาเข้าปากอ่ะเวลาลิ้นดุนอ่ะเนื้อมันจะหลุดแบบปรู๊ดมันเป็นชิ้นๆมันๆออกมาเลยแล้วเข้าปากรู้สึกว่าแบบ โหมันสดมากมันละลายในปากแบบอร่อยมากไม่รู้จะพูดยังไงแต่เนื้อคือแบบกินแล้วรู้ว่าสดไม่แบบไม่มีกลิ่นคาวแม้แต่เพียงนิด ดีงามพระราม8 90มากๆค่ะอยากจะเชิญชวนน้องพ็อกมาลองกินสิมาลิ้มรสความอร่อยของฉันค่ะจะให้พี่ตากล้องน้องพ็อกเก็ตชิมค่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยแบบ เออ คุ้มแล้วชั่วโมงครึ่งที่ขับรถมากูคุ้มแล้วสดมากเลยอ่ะ
สดไหม
แล้วก็แบบ เนื้อซุยๆอ่ะดีมากเลย
เคยกินปลาเต่าเต้ยมาก่อนหรือเปล่า
เคยแต่เด็กมากๆแล้วแบบ อันนี้มันสดจริงอ่ะ อร่อย
กินต่อค่ะ
<laughs> ขออนุญาตกินต่อนะคะ
ค่ะ แต่ปลานึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะให้กินกับตัวนี้ด้วยน้ำจิ้มที่เป็นตัวเต้าเจี้ยวซึ่งเราว่าก็เข้ากันดีมากลองกินดูคนที่มา
เรากำลังทำอะไรกันคะ
เรากำลังจะทำการสั่งของหวานค่ะคือลืมไปเลยปกติเวลาถ้ามามื้อกลางวันได้แล้วช่องวัดเจดกินฟรี แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นโควิดบางหยุดงดบริการของว่างชั่วคราวเราก็จะสั่งก็ได้ค่ะเพราะว่า เราช่องวัดเจดอร่อยค่ะและที่ตุ่มนะคะอยู่ติดกับวัดเจดค่ะมาเลยเป็นช่องวัดเจดค่ะทุกคนค่ะถ้าเกิดอยากซื้อกลับบ้านเดินไปวัดเจดได้ค่ะมันใกล้มากๆ5 นาทีถึงค่ะและนี่ก็คือเราช่องวัดเจดที่โด่งดังที่ทุกคน กินค่ะถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะจุดเด่นก็คือเส้นนางจะแบบ หนุบหนับหนุบหนับเหนียวเหนียวหน่อยและน้ำกะทิก็จะหอมหอมเนี่ยค่ะ ทำมาจากน้ำตาลตะโนดปะมีกลิ่นหอมพิเศษของนางชอบกินล้างปากมากเดี๋ยวนี้มีขายในกรุงเทพเยอะมากเลย เนี่ยเส้นนางไม่เหมือนใครจริงๆอ่ะอร่อยอร่อยชอบเส้นนาง หอมใบเตยด้วยอ่ะ ดีไปหมดถือว่าเป็นการจบมื้ออาหารที่อย่างดีเยี่ยมค่ะกินข้าวอร่อยกินหวานก็อร่อย happy คือเราอยากนอนแล้วไม่อยากขับกลับแล้วอะจบสิ้นของทุกวันนี้อาหารทุกอย่างหมดยกเว้นผัดผัก ไม่ไหวจริงๆอะค่ะมันยิ่งใหญ่ถ้าให้เราแนะนำเราว่าอย่างวันนี้ปลาสดมากๆมากๆมากกุ้งทอดเกลือคือเปลือกคือกรอบหอมมันกุ้งดีมาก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 ปูคือหวาน10 กะโหลกหวานแบบเพิ่งตายใช่ไหมฉันรู้ว่าเพิ่งตายเพราะมันหวานมากเนื้อเธอก็เป็นเลี่ยมๆหอยจริงๆอยากสั่งหอยพิมพ์แต่ว่าในหอยพิมพ์หมด ก็เลยสั่งหอยหลอดแทนหอยหลอดก็ประทับใจว่าเนื้อมันก็ยังเด้งอยู่ดีเพราะนี่คือแบบมาทุกครั้งสั่งทุกครั้งที่บ้านมากินทุกครั้งก็สั่งทุกครั้งไม่เคยมีใครพลาดสักเมนูเพราะมันอร่อยจริงๆอะ แต่นั่นแหละประเด็นสำคัญคือถ้าทุกคนมาตอนเสาร์อาทิตย์ต้องจองเท่านั้นนะคะบางอย่างบางตัวเช่นแบบปลาเต่าเต้ยปูเพราะว่ามันชอบหมดเพราะว่าคนมันจะเยอะมาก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 ไม่จองก็จะไม่ได้กินค่ะทุกคนค่ะก็โทรมาสักหน่อยแน่มาบอกเขาหน่อยว่าเอ้ยจะมาขอปูสักตัวอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาไว้ได้ค่ะมาถึงก็ได้กินเลยแล้วเนี่ยเป็นร้านลับของที่บ้านแบบ มีความเอาร้านลับที่บ้านมาขายแล้วอะขายวิญญาณสุดๆดังนั้นสปอนเซอร์คะ ผ้าเช็ดปากผ้าเช็ดเปลือกก็ได้ค่ะอะไรก็ได้ค่ะช่วยเขาหน่อยนะคะกินปูมันก็เปื้อนเนี่ยให้มีทิชชู่เปียกก็คงจะดีค่ะฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะฝากสปอนเซอร์ด้วยนะคะแล้วถ้าเกิดใครแบบมากินตามแล้วชอบเมนูไหนก็ทักทายบอกกันข้างล่างกันเลยจะเข้าไปอ่านค่ะ อิ่มอร่อยแต่เพียงเท่านี้ร้านนี้ปูมีรับประกันจริงๆว่าอร่อยมากๆต้องมาตำ ฉันป้ายยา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 แล้วก็สัปดาห์หน้าจะพาไปกินที่ไหนไปทำอะไรอย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคนค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
ทำไมร้านนี้มันไม่ติด
นั่นดิ ร้านเนี้ยก็เวลาเพื่อนพาเพื่อนมากินเพื่อนก็จะบอกว่ามันร้านไม่ติดทะเลเนาะอยากให้ร้านติดทะเลแต่เราก็จะโฆษณาตลอดว่าเฮ้ยเชื่อฉันเพราะว่าร้านเนี้ย คือแม้ไม่ติดทะเลแต่มันอร่อยมากจริงๆคือไม่ต้องไปดูทะเลก็ได้ดูปลาปูกุ้งหอยบนโต๊ะละกันเหมือนกันค่ะทุกคนค่ะมันอร่อยแบบจนแบบคุณจะลืมนึกถึงทะเลไปเลยด้วยความอร่อยของมันค่ะ